สวัสดีค่ะ พี่ๆที่น่ารักทุกผู้ทุกคนค่ะ มาค่ะช่วงพัชชีแอนหนูเมย์และน้องซาซาพาทำนะคะเขาสิมาเฮ็ดทอดมันปลาดอลลี่กันนะคะ มาเบิ่งวัตถุดิบกันค่ะ พัดกินคนเดียวเนาะพัดใส่อยู่ที่สองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ปั่นละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็สิมีน้ำตาลมีมีน้ำตาลหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็เอ่อพริกแกงแดงนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็มีใบมะกรูดสี่ห้าใบนะคะ หั่นฝอย ถั่วฝักยาวห้าหกฝักหั่นหั่นแบบนี้นะคะนี่ค่ะ แล้วก็มีกะเพราค่ะ มาค่ะมาลงมือนวดกันเลย สูตรนี้รับรองเด้งนุ่มอร่อยค่ะ มาค่ะ ใส่เนื้อปลาที่เราสับหรือปั่นไว้แล้วนะคะ ใส่พริกแกงแดงลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ พริกแกงเนี่ยมันมีความเค็มอยู่แล้วนะคะเราบ่จำเป็นต้องใส่เอ่อน้ำปลาหรือว่าผงปรุงรสนะคะ ขยำนวดให้เขาจนเหนียวคามือเลยนะคะ นี่ค่ะ พัดจะใส่เวลาขยำอยู่ประมาณห้าถึงสิบนาทีนะคะ นี่ค่ะ ให้เหนียวเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ฟูๆนะคะ เดี๋ยวพัดขออนุญาตขยำก่อนนะคะ ห้าถึงสิบนาทีนะคะ นี่ค่ะ ทุกคน พัดกะประมาณสิบนาทีนะคะ เขาก็เหนียวหนืดดีแล้วนะคะ เขาสิมาใส่ใบมะกรูดนะคะ เสียงดังนิดนึงพัดเปิดเครื่องล้างจานนะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ ใส่ถั่วลงไปค่ะ ทำทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ คลุกทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ เหนียวมากค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็สินำเข้าไปทอดนะคะ คือพัดเคยเห็นแล้วนะคะ คือว่าอร่อยมากค่ะ เราไม่มีเนื้อปลากาย เราก็ดัดแปลงเนาะอยู่เมืองนอก เราใช้เนื้อปลาดอลลี่แทนนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะ มาทอดกันบานนี้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ชอบกด
ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ นี่ค่ะ พัดก็จะบี้บี้เขาแบบนี้นะคะ นำลงไปทอดเลยค่ะ ใหญ่ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ทำกินเองเนาะ คืออร่อยค่ะ พัดเคยทำแล้วนะคะ ครั้งก่อนพัดใช้ปลาแซลมอนนะคะ ครั้งนี้ใส่เป็น ปลาดอลลี่ค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ด นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน เหลืองสวย ใช้ไฟอ่อนก่อนนะคะ ให้เขาเหลือง รอบด้านเลยนะคะ นี่ค่ะ เหลืองได้ที่แล้วเราก็ตักพักซับน้ำมันนะคะ นี่ เหนียวนุ่มอร่อยค่ะ ลงไปเลย คืออร่อยมากค่ะ พัดชิมแล้ว พัดไม่ได้ใส่น้ำปลาอะไรอีกนะคะ เพราะว่าพริกแกงเขามีความเค็มอยู่แล้ว เลยไม่ต้องเติมอะไรค่ะ แค่แค่น้ำตาลก็พอค่ะ มาดูตอนเสร็จกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไปค่ะ ตักเสิร์ฟกัน นี่ค่ะ หน้าตาเขาน่าทานไหมคะ ทอดใบกะเพรากันค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ โรยด้วยกะเพราทอดนะคะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ มาดูความเหนียวของเขาค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อร่อยค่ะ อืม นี่ค่ะ ทอดมันปลาดอลลี่ค่ะ ขอบคุณพี่ๆที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ พัชชีกับน้องเมย์กับน้องซาชาในเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มก็อร่อยนะคะ บ๊ายบาย